สวัสดีครับท่านสมาชิก YouTube บ้านหวย Channel ครับ วันนี้วันที่ สิบแปด ตุลาคมนะครับ หวยออกผ่านมาแล้ว สอง วันนะ เป็นไงบ้างครับ ถูกกันบ้างไหมนะครับ ทั้งตัวโต๊ดตัวโต๊ด ก็ ผมใช้สูตร สาม ตัวมาครบ สี่ ตัวมาครบทำนะฮะก็จะถูกมาติดๆกันนะครับ ก็คงมีคนได้บ้างนะครับ ก็ สองตัวแต่ในสมาชิกก็ถูกนะสอง สองตัวบน ก็ไม่ได้โพสต์ไปใน YouTube นะ ได้แต่ให้เลขสี่ตัวมาหรือสามตัวมาตัวหนึ่งนะครับสองตัวล่างนะครับ เออ ก็ยังมีคนติดใจเลขปักหลักอยู่นะฮะ เลขปักหลัก คลิปนี้นะครับเหมาะสำหรับท่านผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ก็ อยากให้ดูหลักร้อยก่อนนะหลักร้อยนี่ยังไม่ผิดเลยนะก็เดินติดต่อกันมาหลายงวดนะครับ อาจจะไปเร็วหน่อยนะครับ เมื่อกี้ผมเรียนออนไลน์กับการขายเครือข่ายขายขายออนไลน์นะ หารายได้เสริมโดยขายออนไลน์กับบริษัทที่เติบโต ที่สุดในประเทศไทยนะบริษัท The Icon นะครับถ้าใครสนใจก็สอบถามได้นะฮะ คือการขายออนไลน์ที่ว่านี้นะครับ เป็นการขายแบบ drop drop ship นะ drop shipping ก็คือว่า เราเราไม่ต้องมีสินค้าไม่ต้องตุนสินค้านะครับ บริษัทส่งให้เสร็จนะฮะเหมือนกับ Lazada เหมือน Shopee นะครับเขาจะมีเว็บไซต์ให้เรานะครับ แล้วเราก็โพสต์สินค้าแนะนำไปนะครับโดยการโพสต์ใน Facebook หรืออะไรก็ตามแต่ ใน Instagram หรือจะยิง ad อะไรก็ได้นะฮะเมื่อมีคนสนใจที่จะซื้อเขาก็ซื้อคำสั่งซื้อก็จะถูกส่งเข้าบริษัทนะครับในนามของเรานะ คือเราจะมีเว็บไซต์นะในนามของเราแล้วบริษัทก็จะแบ่งปันผลประโยชน์ให้เรา นะครับโดยเข้าบัญชี คือเราไม่ต้องตุนสินค้านะไม่ต้องซื้อสินค้ามาขายนะครับ นี่คือการการขายแบบ drop ship นะครับอ่าตอนนี้เรามาพูดกันเรื่องหวยนะลงทุนเรื่องหวย หลักร้อยนะครับงวดที่แล้วก็ ผิดไม่เคยทำให้ผิดนะไม่งั้นผมก็ถูกสามตัวนะครับสามตัวตรงนะหลักร้อยดันไปวางเลขคู่นะครับ คิดว่ามันไม่เคยผิดซ้ำสามมาเลยตลอดปีห้าแปดมานะมันผิดสองครั้งแล้วมันไม่เคยผิดซ้ำ อันนี้งวดนี้เป็นซ้ำสามนะงวดที่ผ่านมานะครับเราได้เลขคู่แต่มันออกหลักร้อยเป็นเลขคี่คือเลขสามนะครับ ก็ทำให้ตัว สามตัวตรงพลาดไปแต่โต๊ดก็ยังเอาอยู่นะฮะโต๊ด ใครที่ดูนะครับ โต๊ดก็ยังใช้ได้นะครับนี่คือหลักร้อยนะฮะงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ คือหลักร้อยไม่มีหกกับแปดนะไม่มีหกกับแปด ดังนั้นหลักร้อยก็น่าจะเป็นเลขคี่นะ มันจะได้เลขคี่อีกเราก็ว่าตามตามสูตรนะฮะ นะ ก็ไม่มีหกกับแปดนะฮะ ต่อไปให้ดูหลักสิบนะครับหลักสิบนี่มีผิดบ้างนะฮะแต่มันก็ยังเดินติดต่อกันนะ หลักสิบร้อยหกสิบงวดเนี่ยนะผิดมาแค่สี่ครั้งนะครับสีน้ำเงินนี่ฮะหลักสิบ คือผิดงวดร้อยสี่สิบสองเป็นงวดที่สามแล้วก็ ร้อยสี่สิบเจ็ดเป็นงวดที่สี่แล้วก็เดินดีมาตลอดนะครับ เดินดีมาตลอด ก็มา งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับหนึ่งพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ก็หลักสิบก็ไม่มีศูนย์กับหนึ่งนะ ขาดศูนย์ก็ขาดหนึ่งนะครับ อันนี้คือคือหลักสิบนะครับ ต่อไปหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็ยังไม่ผิดเลยนะฮะ หลักหน่วยยังไม่ผิดเลย นะครับร้อยหกสิบงวดนะครับ แปดตัว ครับ <coughs> หลักหน่วยงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ไม่มีเลขไม่มีเลขศูนย์ก็เลขสาม ให้ดูงวดร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ ขาดเลขศูนย์กับเลขสามนะครับ วิธีทำสามตัวนะครับท่านก็ไปจับสิบหน่วยก่อนนะฮะ จับสิบหน่วย โดยเอาหลักสิบแปดตัวหลักหน่วยแปดตัวเข้ามาจับคู่กันนะเราไปคัดด้วยเลขแปดตัวมาครบสิบหน่วย หรือร้อยสิบหน่วยก็ได้นะฮะที่ผมแนะนำไปในเว็บในในใน YouTube ก่อนๆนี้นะครับ ก็อันนี้ก็คือเลขปักหลักบนนะฮะซึ่งหลายคนก็ติดใจตรงนี้นะขอไปทำเองนะครับก็มีคน ทำถูกแล้วก็สมัครสมัครเข้ามาเป็นสมาชิก วี ไอ พี นะครับ อันนี้สำหรับท่านที่คิดจะสมัครเป็นสมาชิก วี ไอ พี นะครับ มันหมดมันหมด รอบ หมดรอบในในปีนี้ก็คือวันที่งวดวันที่สามสิบธันวาคม ก็ต้องรอปีหน้านะครับ แต่เมื่อวานนี้มีคนเข้ามาขอเป็นสมาชิกเอง ไปก่อนนะฮะข้างงวดที่แล้วผมก็โอเคฮะ ก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มเงินได้หน่อยนะถ้าใครคิดอยากจะลงทุนตรงนี้นะครับ หรืออยากจะขายออนไลน์แบบ dropship นะครับ ถ้าใครสนใจขายออนไลน์แบบ dropship ก็เข้าไปที่นะเข้าไปใน Google แล้วพิมพ์ dropship fulfillment นะครับไปดูรายละเอียดนะครับว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ โอเคนะฮะสรุปนะครับหลักร้อยไม่มีหกกับแปดนะครับซ้ายมือสุด หลักสิบไม่มีศูนย์กับหนึ่งนะครับ แล้วก็หลักหน่วยไม่มีศูนย์กับสามนะครับ อันนี้ก็คือเลขปักหลักงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับสองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ เกือบหมดปีอยู่แล้วนะฮะ อีกสองเดือนนะฮะพฤศจิกาธันวาก็จะหมดนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ จากบ้านหวย Channel นะครับ สวัสดีครับ